ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่ลินจากช่อง CoolRin Channel นะคะ
Let them come.
มาถึงแชมเปี้ยน ตัวสุดท้าย
This land will be their graveyard.
ใน skin set ของ IG irelia นั่นเอง คือใน splash art อะ irelia แบบสวยมาก อย่างกับนางพญาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skin นี้เนี่ยจะสวยเหมือนใน splash art หรือไม่ มาครับ รีคอกระบาด วู้ ดึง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  โอ้โหอย่างเท่ <laughs> คือมันเท่มากจริงๆ ก็ใครที่อยากจะเปย์ skin irelia นะ ให้พี่สามารถเปย์ได้นะจ๊ะ อีอี <laughs> คือเรา skin irelia แบบครบแล้วอะ
Here are our terms. You leave and you live.
ถ้าไม่มี skin นี้นี่ก็ไม่ครบใช่ไหมเออ มันต้องมี มันต้องมี มันต้องได้ ว้าว ก็ถ้าเป็นท่าเดิมนะคะ ไร่รำไร่รำ ฮ่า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  โอเค ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่นในตำแหน่งของ top lane จริงๆ พี่อยากจะเล่น irelia ในเซิร์ฟไทยมากกว่านะ แต่ว่ามันยังไม่เข้าสักทีเลย skin เนี้ย อยากแบบจะโชว์โหดโชว์ขิงอะ่ะ เพราะว่า irelia เล่นเซิร์ฟ PBE ไม่ค่อยโฉดเท่าไหร่นะคะ มัน ping อะนะ skill มันก็เลยแบบออกแบบช้าๆมั่วๆนะ อยากจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บร้าน minion แบบโหดๆเลยนะแบบอ้าว
There are two sides to every issue, my side and the wrong side.
อีหยังวะฮะ ชอบ ค้างอยู่เรื่อย เล
Doesn't mean we don't coexist.
ยโอ้ย
Play
จากการ กบฏ
from dead ones.
นี่ กบฏเหรอฮะ เรา IG เหมือนกัน เออเอาไปก่อนชุดหนึ่ง <laughs> มันยังฆ่าไม่ได้อะดันติดป้อมแล้วเนี่ย เราไม่เกรงกลัวผู้ใด โอ้ย slow จังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ขอถอนคำพูด กลัวแล้ว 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 อย่าเพิ่งมายุ่งกับเรา เอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นหนุ่ม หนุ่มใจเย็น ใจเย็น ก็มาดีครับ ฮะ ก็มาดีครับ ตามมันดิ ตามมันดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอา
Future favors the versatile. You
แอะ
better.
เออ
Very well.
<laughs> ทำบ้าอะไรวะเนี่ยโหเอ้ย มันแลกกับทุกคนไม่งั้นพี่ได้แล้วเนี่ย เอาเพื่อนว่าไงฮะตอนนี้ อุ้ยติด อุ้ยเพื่อน <laughs> ทำเป็นแค่หมอฮะเราอะฮะ มีเพื่อนแล้วทำเป็นแค่หมอหูยตรงมันดัน มันดัน อย่ามาก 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 ก็มาดิครับ ก็มาดิไอ้หนู ไอ้หนู ไฟกันดิ กลัวเหรอฮะ มาดิครับ โอ้ยมัน slow อะ ไม่โดน ไม มานี่ ไอ้คนกบฏ เออมาดิกบฏก็มาดิครับเออโอ้ เอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้ว ตั้งใจตั้งใจมาดิเพื่อนมา ลุมลุมลุม ฆ่ามัน เออ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวตายตายเพื่อน โธ่ ทีมเวิร์กจบกันทีมเวิร์ก3ตัวแล้วเนี่ยกับป้อมเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ฆ่าวะ ไม่โดนอีกแล้ว มันแรกอะครับทุกคนผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมจะฆ่ามัน CoolRin จอมไดป้อม มาแล้ว ไม่โดนอีกแล้วโอ้โหเอ้ยพอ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 เราหยุด CoolRin จอมไดป้อมตอนนี้ แอบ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  มันเห็นเราไหมเนี่ย ไม่รู้เว้ย ไปเลยเอา โหเอ้ยนิ่งไม่ได้อีกแล้วไปไหน ขอฆ่าหน่อยโอ้โหเข้าป้อมอีกแล้ว ฮู้ ทำไมชีวิต irelia มันอาภัพแบบนี้นะ อุ๊ย เจอเหยื่อแล้ว นี่ครับ ใส่ทั้งชุดใส่ทั้งโอ้ใส่ทั้งชุดวู้ นี่นี่นี่โอ้ตีสู้มันไม่ได้มันตีไวมาก เดี๋ยวขนาดใส่ทั้งชุดยังสู้มันไม่ได้เลยเนี่ยใส่เป็นชุดเลยเนี่ยเฮ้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 ยคาเมลคาเมลเพื่อน โอ้ย นี่ก็ได้มา โหไอฟิตมาอีกหนีครับหนี หนีครับ ใครจะบวกก็บวกไปเด้อเราจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้ฟาร์มสุขสบายเจ้าคาเมล มาครับ teamwork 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย นี่ มาดิไม่มีป้อมแล้วไม่มีป้อมแล้วโว้ยดักไว้ดักไว้ดักไว้เฮ้ยมา มาครับ โอ้ยเดี๋ยว skill โอ้ตาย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 คือเรา skill ติดวินวอนอ่ะเพื่อน ช่วยด้วย help me สวยสวยเพื่อนโอ้โห นี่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 บัมโอ้จะช่วยได้ไหมนี่ โอ้โอ้โอ้ต้องช่วยตัวเองก่อนไหมอะ <laughs> บัม <laughs> อุ้ยไอฟิตไอฟิตไอฟิต ทุกคนครับเกมนี้คือเกมรีวิว skin นะอาจจะไม่ได้โชว์โหนะเนื่องจาก ต้นเกมเราไปได้ป้อมรัว <laughs> เฮ้ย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 เอามันดิ ทำไมได้ป้อมรัวนะ ก็โฉดแล้ว ก็โฉดแล้วเข้าใจไหมเฮ้ยมาว่ะ shutdown แล้ว เฮ้ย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  ไม่โอ้ โหหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาโอ้ย หลบซ้ายบ้าบออะไรเนี่ย เอามันเพื่อน เก็บให้หมดโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอามันเอามันเอามัน โอ้ยฮาซากิฆ่าฮาซากิเฮ้ย โอ้ เกือบ กำจัดอุปสรรคก่อนเดี๋ยวเราไม่ได้คิวเดี๋ยวตายเพราะป้อมอีกนี่ไปละเรียบร้อยอู้ ไม่นะ ไม่นะเราสู้ทันเดินไม่ได้หนีครับ หนีครับหนีครับเน่ อย่ามายุ่งกับผม ไปไกลๆครับก็ไปไกลๆสิครับก็ไปไกลๆสิครับก็ไปไกลๆสิครับอ้าววู้ยังจะตามอีกวุ้ยโอ้โหไอ้นี่ก็มา อย่ามายุ่งกับผมเอาไปอีกไหน หนีไปฟิต ไปดิโอ้ skill ไม่ถึงอีก โอ้โห ก็ไปไกลๆสิครับไอ้ฟิตโอ้โหโถเอ้ย เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนโอ้โหฟิตกระโดดไปแล้วนะตอนนี้ ใครจะตีเร็วกัน เฮ้ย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 ช่วยดิช่วยดิ เดี๋ยวอูเดียแพ้ <laughs> โอ้โหเกือบตาย The best Irelia ตัวจริงต้องไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าเราจะ37แล้วก็ตาม เฮ้ย มาแล้วเรามาลาดเพื่อนที่หลังดีกว่าแบบเขาไฟกันอะไรเงี้ย นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับหนึ่งตัวมันต้องเข้ามาตอนหลังเน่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 พระเอกต้องมาตอนหลัง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอยากได้คิวต้องมาตอนหลังมาเก็บสวยมาเก็บสวยนี่ไงดูเป็นคนแบบไม่ดีนะเขาดูเป็นคนชั่ว นี่ ปล่อยปล่อยเอา มาแล้วครับพี่มาแล้วครับเอ้ยบาลอนตัวสีเงิน <laughs> บาลอนติดบั๊ก โอ้ย เอาไปเลยป้อมเดียวอู้ อุ้ยมีคนโยนเนื้อมาแล้วลบสวย ฆ่ามันไอ้หนุ่ม ขอด้วย ขอด้วย <laughs> ไงล่ะ double kill แล้วโหไอ้นี่ทำเซียนทำเซียนทำเนียน มาจากการคนเนียนฮะยังไม่กลับอีก ยังไม่รู้ชะตากรรมอีก
Running will make no difference.
นี่ เอื้อตายซะเจ้าคนเนียน เราเนียนมั่งดิ สายเนียนมั่ง ไปครับไปครับไปครับ ถ้าเล่นในเซิร์ฟไทยนี่มันจะแบบปุ๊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 บไวมากเลย เฮ้ย ไปไหนอะนางรัก นางรักตัวดี ต้องโดน เอ้า ไม่ให้รอด CoolRin จอมไดป้อม CoolRin จอมไดป้อมรู้จักเปล่า you know you know โอ้โห จะหนียังไงวันนี้ วู้คนเยอะจัง เฮ้ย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 เพื่อนบวกกัน โอ้ย <laughs> แฟดใน ulti ของคาเมลเนี่ยนะ มานี่สิ มานี่สิ นี่พระเอกต้องมาตอนหลัง มาร้านเพื่อนพระเอกต้องมาร้านเพื่อนตอนหลัง นี่ มาช่วยเพื่อน นี่ ไปครับ ไปครับ ไปเอ็นครับ ไปเอ็นครับ วู้ไม่เจ็บ เบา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  เบามาก easy มาก เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่
Only cowards run.
ช่วยดี ช่วยที โอ้โห วู้ <laughs> วู้อะไรเนี่ยทำไมอยู่กลางดงล่ะ อยู่กลางดงคนเดียว ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิป Irelia นะคะ skin Invictus นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ナイス。